เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผม AHHA Gamer เช่นเคยวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Mobile Legends นะครับผมเราก็อยู่ Saint Seiya นะครับผมอีเวนต์สำคัญ
AHHA Gamer
อ่าซึ่งอ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาผมอาจจะไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผมสำหรับเออเสบียงพรีเมียมนะครับผมนะครับอ่าในรอบนี้ก็จะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับผมของเดือนแปดนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมน้องๆอย่าลืมไปจัดนะครับผมแจกนะครับผมแจกทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับผมแล้วก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกสี่ สิบห้าตัวนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆล็อกอินเข้าเกมนะครับผมแล้วก็เติมเท่าไหร่ก็ได้เติมห้าสิบเพชรเติมหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็เติมสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมและสุดท้ายก็จะใช้หนึ่งร้อยเพชรกับสองร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ดิเพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมดสิบห้าตัวเลยนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับสายงบน้อยนะครับผมพี่ก็เสกตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของเอ่อเพชรนะครับผมเพชรสีส้มนะเอาวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำในเพชรสีส้มเพชรสีส้มเนี่ยก็สามารถแบบใช้เป็นส่วนลดในการที่จะซื้อของในเกมนะครับผมซึ่งผมก็ใช้ไปหมดแหละอ่ะสำหรับคนที่มือใหม่ก็ยังไม่เข้าใจก็เอออาจจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับผมซึ่งยังไงเราก็ต้องจำเป็นต้องมีเพชรหนึ่งเพชรนะครับผมเพชรสีน้ำเงินหนึ่งเพชรแล้วก็เออสำหรับเพชรสามารถใช้ได้ถึงวันที่ห้าตอนเที่ยงคืนนะครับผมถ้าคนไหนที่เพิ่งเล่นก็อย่าลืมไปใช้ด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ล็อกอินผ่าน TikTok นะครับผมแจกฟรีสิบเพชรนะครับผมก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับซึ่งผมก็อาจจะยังก่อนแล้วก็มีวงล้อเวทมนต์นะครับผมลดเฉพาะช่วงนะครับผมก็จะเป็นวงล้อนี้นะครับผมลดทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเอาไปแลกตัวละครดีเจนนะครับผมในร้านค้าได้เลยซึ่งผมก็อาจจะยังข้ามอีเวนต์นี้ก่อนนะครับผมซึ่งเราสายฟรีงบน้อยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับผมในจุดๆนี้โอเคแล้วก็ในส่วนของไดโนเสาร์ผมก็ได้ไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ค่อยรีวิวอีกนะครับผมในส่วนของเอ่อตัวละครที่เข้ามานะครับผมฟรีสี่สกินนะเพื่อนๆอย่าลืมไปเพิ่มไปยังปฏิทินนะครับผมเพื่อที่จะได้ชิ้นส่วนหรือว่าอีเวนต์กิจกรรมนะครับผมกดตรงนี้แบบกดไปเลยเนี่ยครับผมแล้วก็จะได้เอ่อสกินในส่วนของเอ่อไอหมัดเนาะก็คือว่าเออปากิโตนะครับผมแล้วก็ เอ่อ อิซาเบล่า แล้วก็ซาเวียนะครับผม อ่า เพื่อนๆอย่าลืมแบบล็อกอินประจำวันแล้วก็เล่นประมาณสักวันละสองเกมนะครับผม อ่า นั่นแหละฮะ แล้วก็ล็อกอินปกติเขาก็จะแจก ครบเจ็ดวันนะครับผมก็จะได้ เอ่อ ชิ้นส่วน ตราองครักษ์นะครับผมที่จะมาแลกใน skin ของ อีเลติกนะครับผมก็ระดับสีเขียวก็ไม่ได้แรมาก แต่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากมี skin ติดไว้สวยๆก็สามารถทำได้นะครับผม ส่วนอีเวนต์ลุ้นโชคนะครับผมก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นนะครับผมผมซึ่งผมรับไปแล้ว อันนี้ก็ดีมากๆเลยเล่นวันละสองเกมนะครับผมก็สามารถเขาก็จะสุ่มแล้วก็มีการันตีให้ ครั้งที่ห้านะครับผมจะเป็นระดับ Epic แล้วก็มีหลายๆระดับเลย ซึ่งใครอยากได้ skin ไหนก็สามารถรีหาได้เรื่อยเหลืออีกสองวันนะเพื่อนๆอย่าลืมไปดูดีๆนะครับผมหรือว่าคนไหนต้องการฮีโร่ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมซึ่งผม รับเป็น skin Epic ของลาเซลอตเนาะซึ่งมันหล่อเท่ดี อ่ะแล้วก็ skin นี้นะครับผมงานนี้มีความหวังก็ต้องมีสาม skin นี้นะครับผม ถึงจะได้ เอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมซึ่งก็ผมเป็นสายฟรีผมก็ได้แค่ตัวผู้หญิงนะครับผมฝั่งซ้ายที่ถือ sniper นะครับผมในส่วนนี้ อ่ะในส่วนของอย่างอื่นนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมและส่วนที่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมแนะนำใช่ไหมผมตอนนี้ตา เหรียญแห่งชัยชนะนะครับผมผมมีที่ หนึ่งพันสิบเก้า แล้วนะอีกแค่ไม่กี่วันผมก็จะได้รีวิว เซนเซย่าร่างทองให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผมจะเป็นร่างนี้ นะครับผมน่าจะเป็น คลิปถัดๆไปแล้วก็เป็นคลิปแรกเลยที่ผมพากย์เป็นเสียงของตัวเองนะครับผมแล้วก็คนไหนที่รอคอยหรือว่าอยากเล่นด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์ ด้วยกันได้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็สวยเหมือนกันที่จริงก็อยากได้หลายตัวอยู่นะครับผมแต่เราเป็นสายงบน้อยและกิจกรรมนี้ทั้งหมดก็เหลืออีกสามสิบวันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกิจกรรม อันนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปรับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนสุ่มแล้วก็อย่าลืมมารับตรงนี้นะครับผมผมก็สุ่มไปห้าสิบครั้งแล้วก็ ยังไม่การันตีเหมือนเขาเลยผมเห็นในกลุ่มคือแบบเอ่อได้ตัวละครเซนเซย่าแบบง่ายมากนะครับผมซึ่งผมก็เอ่ออาจจะ ไม่ใช่วันของผมนะครับผมไม่ใช่ skin ที่เป็นของผมแล้วกันผมต้องใช้ดาวเกลือแลกนะครับผมก็โอเควันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปไว้ให้เพื่อนๆน้องๆดูนะครับผมก็วันนี้ก็ ถ้าใครอยาก add นะครับผมก็จะจบไป
少し
ตรงนี้นะครับผมชื่ออยู่ที่โกโจซาโตรุนะครับผมสามารถ
乱暴しようか。
add มาพูดคุยแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะครับผมก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมอ๋อก่อนลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตผมจะมา แจ้งให้เพื่อนๆได้รับชมให้เร็วที่สุดนะครับผมก็ขอบคุณลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย